ไม้ใบไม้นี่ผมว่าเก็บละเอียดมาก
ค่ะเนี่ย
อืมหลังจากนั้นก็ไปประกวดอีก
ประกวดอีกทุกปีประกวดอีก
ประกวดทุกปี
ประกวดทุกปีมันไม่ใช่ทุกปีมันสองปีหรือสามปีอ่าใช่
ครับ สองปีครั้งครับอืม
ก็เลยเปลี่ยนแนวคือเราเรารู้ในวงวงคนที่ทำโอท็อปด้วยกันเนี่ย
ครับ
ว่าทำไมมันถึงไม่ได้
ครับ
เราก็ได้ศึกษาจากคนนู้นคนนี้คนนั้น
ครับ
เอามาวิเคราะห์ว่าเออทำไมมันเป็นเพราะอะไร
ครับ
เราก็ไม่รู้ว่ากรรมการแต่ละท่านเนี่ย
ครับ
เขาจะเน้นอะไร
เกณฑ์ในการพิจารณาอืมครับ
เกณฑ์ในการอ่าใช่ หลังจากนั้นก็ไทยมาตลอด
อืมแล้วเป็นไงบ้างฮะไทย
พอไทย พอไทยปีที่สองปีที่สองเราก็ส่งไปเล็กมากงานเรานึกว่าชิ้นงานประมาณเนี้ย
ครับ
มันจะถูกตากรรมการต้องตากรรมการหรือว่าหลักเกณฑ์อะไรพวกเนี้ย
อ๋อคือมัน อืม ครับ
มันก็ไม่ได้อีก
ไม่ได้อีก
เออไม่ได้เราก็ไม่ท้อนะ
ยังเอาอีก <laughs> ครับ
ยังเอาอีกแล้วมาปีนี้เนี่ยซึ่งเราพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้อย่างเยอะมากไอ้ที่มีตอนมีกีฬาสีกันนะคะ
ครับอ๋อกีฬาสี
ออดีออเดอร์ไม่มีเลย
<laughs> ครับ
ไม่มีออเดอร์เลยเงียบไปเลย
เงียบเลยเพราะคนก็ไม่ใช้เงินนะครับ
ไม่ใช้เงินแล้วก็ไม่มีใครออเดอร์โทร
ออกจากบ้านยังลำบากเลย <laughs> ครับ
หลังจากนั้นเราก็มาเอาละวะได้เวลาแบบเตรียมการ
ครับ
สองเดือนเตรียมงานใหญ่มากเลย
อ๋อคือทำเป็นเซต
ทำเป็นเซตใหญ่
อืม
ใช้เวลาตรงนั้นสองเดือน
สองเดือนคนเดียว
ค่ะ คนเดียว
คนเดียวอ๋อ
อ่า ก็ได้สี่ดาว
ครับ สี่ดาวอ๋อคือผลิตภัณฑ์โอท็อปก็จะมีห้าดาว
ค่ะเพราะว่า ใช่
คือถ้าใครเป็นสี่ดาวนี่ถือว่า
สี่ดาวสี่ดาวห้าดาวเนี่ยถือว่า
เป็นที่ยอมรับมาตรฐาน
อ่าแต่ว่าของของหน่อยเนี่ยแค่สี่ดาวเนี่ยก็ภูมิใจที่สุดในโลกแล้วอะ
อ๋อตรงนั้น อืมจากจากไม่มีดาวเลย
หน่อยไม่ไม่ จากจากแค่สองดาวสามดาว
สองดาวจากสองดาวสองดาว
สองดาวสามดาว
ก็ขยับขึ้นมาอีก
ค่ะแล้วก็สี่ดาวขยับขึ้นมา
อื มจริง Product คือสินค้าที่ได้รับประกันสี่ดาวห้าดาวตรงนี้มันก็ถือว่าเป็นการันตีแล้วล่ะว่าเรางานเรามีคุณภาพใช่ไหมฮะ
ใช่ ก็ สามารถที่จะไปอยู่ในในจุดจุดหนึ่งซึ่งมีที่ยืนที่สง่าผ่าเผยนิดหน่อย
สง่าผ่าเผยอ๋อ
ค่ะ อืม
ครับแล้วพูดถึงพี่หน่อยว่าบอกว่าเห็นบอกเมื่อแปดปีสิบปีที่แล้วนี่ยังไม่งานยังไม่ละเอียดอย่างนี้เลยก็คือ
ค่ะใช่
พัฒนา
พัฒนาขึ้นมาเรื่อย
อืมถึงจุดจุดนี้พอพอใจไหมฮะกับเรื่องการพวกฝีมือของเราเนี่ย
ๆเออฝีมือโอเคแล้วนะแต่ว่าเรื่องเรื่องการพัฒนาสินค้าคืออาหารการกินแต่ละอย่างเนี่ยมันจะมีมันจะมีอายุของมันนะคะ
ครับ
อายุของมันสมมุติว่าปีนี้เนี่ยปีนี้งานของจิ๋วที่เล่นอยู่ถ้าเป็นสากลเนี่ยมันก็จะเป็นงาน decor ซะส่วนมาก
อืม
งานพวกพวกอย่างเงี้ยงาน decor ก็คือการการเอาเอาดินอะมาปั้นให้เป็นเป็นอะไรที่มันสามารถจะใช้ประโยชน์ได้
เรียกว่างานเดคอร์อืม อื
ค่ะ
ม
ไม่ใช่ว่าตั้งเฉยๆอย่างเป็นต้มหูเป็น
ครับ
เป็นพวงกุญแจ
อ๋อเริ่มเอามามีใช้งานได้แล้วอ๋อ
ปั๊มไดอะไรพวกนี้ค่ะใช้งานได้อืม
อ๋อผมเข้าใจแล้ว
ค่ะ
จากของโชว์เฉยๆเนี่ยที่แบบเอาไว้ตั้งโชว์หรือว่าฟังก์ชันการใช้งานมันมีแค่เนี้ยเราก็เริ่มแบบปรับเปลี่ยนหรือว่าเพิ่มเพิ่มลาย
ใช่ ค่ะ
ดีไซน์ออกไปเริ่มการใช้งานอืมเริ่มเอาฟังก์ชันเข้ามาจับ
เพิ่มใช่ใช่ใช่ ใช่
อืมได้ผมพอเข้าใจแล้วแต่เดี๋ยวพอดีช่วงนี้ เวลาเราต้องขอเบรกพี่หน่อยไว้นิดนึงนะฮะแต่จริงๆผมเชื่อว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ย
ค่ะ ได้ค่ะได้
ผมอยากจะทราบว่าเอ๊ะทำไมพี่หน่อยถึงแบบมีแผนการวางธุรกิจไว้ยังไง
ค่ะ
ในอนาคตหรือว่าในณปัจจุบันเร็วๆนี้แหละ
ค่ะ
<laughs> ผมว่าท่านผู้ชมเนี่ยก็หลายๆท่านก็คงสนใจนะครับแล้วก็ โอ้โหดูพี่หน่อยนี่ก็ต่อสู้มาค่อนข้างพอสมควรนะครับแต่ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเวลาเราในเบรกแรกเราหมดลงแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมนะครับพักชมสิ่งที่น่าสนใจนิดนึงนะฮะแล้วเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันต่อครับครับกลับมาพบกับผมนะครับป้องปฏิวัตินะครับแล้วก็พี่หน่อยนะครับเราจะมาพูดคุยกันต่อนะครับในส่วนของว่าหลังจากที่พี่หน่อยแก ประกวดเนี่ยชนะมาหลายที่นะได้ข่าวสังกี้ผมก่อนรายการผมคุยกับทางพี่หน่อยแล้วว่าเออเริ่มประกวดแล้วก็มีผลงานแล้วก็เริ่มมี การได้รับการยอมรับนะครับแล้วก็ตอนนี้พี่หน่อยเริ่มทำตลาดละ
อือฮึ
เริ่มลุกเข้าสู่ตลาดเต็มตัวแล้วเริ่มจะขายแล้วเริ่มจะทำยังไงแล้วฉันฝึกมาตลอดห้าปีแปดปีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเริ่มทำให้มัน <coughs> งอกเงยงอกงามขึ้นมานะฮะเห็นบอกว่าพี่หน่อยหลังจากประกวดเสร็จแล้วพี่หน่อยไปเริ่มออกบูธขายเองละ
ค่ะ ขายเอง
ตอนนี้เริ่มขายทำเป็นธุรกิจแล้ว
ก็ยังนะ
ถือว่าถือว่าอ๋อยังเหรอครับ
ก็ยังยังก็คือหมายถึงว่าสำรวจตัวเองอยู่ก่อนว่าตัวเองจะอยู่จุดไหน
ครับ ยังสำรวจตัวเอง
ใช่อยู่
แปดปี
ไม่หมายถึงว่าปีปีแรกไง
ปีแรกอ๋อครับ
ปีแรก เราอยู่จุดไหนเราอยู่ในในเกรด A เกรด B เกรด C
ครับครับ
หน่อยก็เลยคิดว่าของเราเนี่ยขออยู่ที่ B ก็พอ
แล้วตอนนี้อยู่
B ก็พอค่ะ
บีก็พอ
อ่าไม่ไม่ไม่อยาก A เพราะว่า มัน มันก็ยังไม่ใช่อ่ะ
ครับ
อยู่ในเกรด B แล้วเราก็มีความรู้สึกว่า พอแล้วล่ะแค่เนี้ย
ครับ
B แต่ว่าทำยังไงให้พัฒนาต่อยอดไปได้เรื่อยๆ
อ๋อคือเราพอใจในคุณภาพของเราแล้วละมาตรฐานของเราเนี่ยระดับเกรด
อ่า ค่ะ
B แล้ว
อืมอืม
อืมแล้วทำยังไงต่อยอดนี่หมายถึงว่า
หมายถึงว่าพอต่อยอดเสร็จแล้ว เราก็ เริ่มที่จะผลิตผลิตออกมา แล้วก็ผลิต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 ออกมาแล้วเราก็ไปฝากขายก่อน
อ๋อตอนแรกเริ่มเริ่มเริ่มขายแล้วเริ่มฝากขายครับ
อ่าเริ่มฝากขาย พอเริ่มฝากขายไปสักพักหนึ่ง
ฝากขายนี่ตาม
ตามใครๆก็แล้วแต่
ห้างหรือว่าตาม
ไม่ตาม
บูธ
ตามบูธไม่ใช่ตามบูธตามร้านค้าที่เขามาเจอเราอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อ
เราก็บอกว่าให้
เออตอนนั้นเริ่มในวงการเรื่องพวกผลิตภัณฑ์จิ๋วด้วยกันเขาเริ่มแนะนำเราแล้ว
ใช่ ใช่ อ่าเริ่มแนะนำ
อ๋อครับ
ไปฝากขายเสร็จแล้วมันก็ไม่ประสบความสำเร็จ
ครับ
คือของเรามันแตกหักง่ายถ้าเราไม่ดูแลหรือว่าไม่ขายหรือว่า
อ๋อ
present งานของของของเราเองเนี่ย
ครับ
มันก็จะไม่กระเตื้อง มันก็จะแช่แว็บอยู่อย่างนั้นนะคะ
อืม ครับ
ก็เลยมีความรู้สึกว่า น่าจะขายเอง
คือคนอื่นก็ไม่คือเขาไม่ไม่เราไม่สามารถ present product ได้เต็มที่
ใช่
มันไม่ดึงดูดอะตอนนั้นมันไม่ดึงดูดอืมเราเริ่มเห็นปัญหาละ
มันไม่ดึงดูดค่ะ ใช่
อ่าฮะ
ก็เลย ทำงานเก็บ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 เอาไว้
อืม
แล้วก็ เช่าบูธขายเอง
ลองเลย
เออก็ขายเองขายเองมาตลอดคือคือ
<laughs> ครับ ครับบูธนี่หมายถึงตามพวก
ตามงานแฟร์ต่างๆก็ศูนย์สิริกิติ์
งานแฟร์ต่างๆอ๋องานบิ๊กศูนย์จุดอ๋อครับ
เอ่องานบิ๊กอยากเข้ามากแต่ว่าทุนทุนไม่ถึง
อยากเข้ามาก <laughs> ไม่นานนะผมฟังจาก
อืม
feedback ที่พี่หน่อยพยายามขนาดนี้แล้วก็ยอดขายขนาดพอสมควรนะนะนี่ผมว่าอีกปัจจุบันปัจจุบันนี้พี่หน่อยก็คงลงเข้าไปได้เหมือนกัน
ค่ะค่ะ อ๋อ <laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับแล้วก็อ๋อตอนนั้นก็เริ่มเริ่มเริ่มออกงานแฟร์แล้ว
ค่ะเริ่มออกงานแฟร์แล้วก็
ครับเริ่มไปขายเองด้วย
เริ่มไปขายเองด้วยแล้วก็หลังจากที่ที่เราได้คัดสรรสามดาวปีที่สามดาวเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เราก็มีสิทธิ์ที่จะไปออกบูธ
อ๋อเมืองตอนนั้น
เมืองทองธานีสองครั้ง
ครับ
แล้วงานเราเนี่ย <coughs> มันเป็นงานฝรั่ง
ครับ
ซะส่วนมาก
อ๋อตอนนั้นยังเป็นงานฝรั่งส่วนมากก็คือพวกขนมเค้กพวกครับ
ใช่ อ่าแล้วชาวต่างชาติ ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นฮ่องกงสิงคโปร์จะแวะเข้ามาที่บูธเราบ่อยมาก
ครับ
จนเพื่อนข้างบูธบอกว่า ทำไมฝรั่งทำไมต่างชาติมาซื้อ
ครับ
เอ่อคือลุมลุมเสร็จญี่ปุ่นก็จะแบบ น่ารักจัง น่ารักจังเลยจังเออเขาพูดภาษาไทยได้อะไรเงี้ย
อืมพูดภาษาไทย <laughs> ครับ ครับ
แล้วก็ ภาษาญี่ปุ่นเขาเขาเขาอะไรนะ เอ่อคำว่าน่ารักของเขาอะ
ครับครับ
ก็จะแบบมาชื่นชมอยู่ตลอดแล้วหลังจากนั้นก็ แจกนามบัตรให้
อืมตอนนั้นก็คือพวกพวกโดนัทพวกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับนี่คือ
มันก็ต่อยอด ส่วนมากจะเป็นเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะตอนนั้นที่ที่เราออกเนี่ยจะเป็นเค้ก
อ๋อตอนนั้นจะ ครับ
เค้กคริสต์มาสซึ่ง
อ๋อเป็นเซตอย่างนี้ประมาณนี้อืม
ใช่ คือขายเป็นก้อนอย่างเงี้ยค่ะขายเป็นก้อนแล้วก็มีกล่องมีกล่องให้
ครับครับ อ๋อที่ที่ที่ชาวต่างชาติหรือว่าญี่ปุ่นที่เขาสนใจของเราเพราะ เพราะรูปแบบเราหรือว่า
ใช่รูปแบบเราซึ่งไม่ใช่งานไทยๆ
อืม ไม่ใช่งานไทยๆอ๋อส่วนมากที่อื่นเขาจะเป็นงานไทยๆ
ค่ะ เป็นงานไทยเป็นงานไทยแต่ว่า
ครับ
คือรูปแบบของของสินค้าเนี่ยมันจะไม่สากลไงฮะ
ครับ อ๋อ
มันจะมีความเป็นไทยติดอยู่อ่ะ
ครับ
แต่เราเน้นความเป็นสากลมากกว่า
ครับอืมอันนี้
เราก็ได้ลูกค้าต่างชาติค่อนข้างจะเยอะ
ครับอืม
แล้วผล ที่เรา เล่นอินเทอร์เน็ตได้
ครับ
พูดภาษาอังกฤษได้นิดหน่อย
ครับ
แล้วก็แฟนช่วยหลานสาวก็ช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
มันก็ทำให้ธุรกิจมันมันไปได้เรื่อยๆเรื่อย
อืมแต่ตอนนั้นเราก็ยังทำของไทยด้วย
ๆทำของไทยด้วย
ในบูธมีทั้งสองอย่าง
ใช่ใช่
อ๋อ
ของไทยนี่นี่เน้นเน้นคนไทย
ครับ
แต่คนไทยไม่ค่อยซื้อ
คนไทยไม่ค่อยซื้อ
อืม
เพราะ
มันเป็นที่ ที่ เอ่อ ค่านิยมที่ที่ติดมากับกับของจิ๋วแพง
ครับอ๋อในเรื่องของราคา
ใช่
หรือว่าประโยชน์ของมัน
ซึ่งไอ้ประโยชน์ของมันมันก็เหมือนกับงานภาพเขียนทั่วๆไป
ครับมันก็เหมือนงานศิลปะโชว์ตั้งโชว์ของประดับตกแต่ง
มันก็เหมือน ใช่ใช่แต่ว่าเราไป ไป สร้างค่านิยมคำว่าของจิ๋วแพง
อื
ซึ่งหน่อยหน่อยลดคำตรงเนี้ย
ม
ว่าของจิ๋วไม่แพงอย่างที่คิดนะ
ครับ
ซื้อได้จับได้สัมผัสได้
ครับ อืม
อืม
ไม่แพงแต่ผมเห็น ราคาผมขอถามขออนุญาตถามพี่หน่อยนึงอย่างอย่าง ตัวเนี้ยอย่างเนี้ยเราขายอยู่เท่าไหร่นะครับ
อืม หน่อยขายอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทเอง
อ๋อก็
หน่อยขายไม่แพง
ก็ก็ไม่ได้แพงนะครับพูดถึงว่าเดี๋ยวนี้ซื้อของเล็กน้อยนี่ออกจากบ้านนี่ก็สองสามร้อยแล้ว
อืม ใช่ใช่ อืม
อืมแล้วมันเป็นงานฝีมือด้วย
เพราะหน่อยจะขายเนี่ยราคาทุน
ครับ
หน่อยจะไม่ขายราคาที่แบบว่าเอาไปบวกกับค่าบูธแล้วอีกสามสิบเปอร์เซ็นต์สี่สิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยหน่อยจะไม่อย่างนั้น
อืม อืมเห็นพี่หน่อยบอกว่าพอเริ่มจากพอเริ่มทำพวกของประดับตกแต่งโชว์แล้วเห็นบอกมีเริ่มเริ่มเอามีผลิตภัณฑ์แบบอื่น
อือฮึ
การใช้งานอื่นมานะอย่างที่ผมเห็นรู้จะมี
ค่ะ
magnet ใช่ไหมฮะอันหนึ่งอันนี้ป่ะฮะ
ค่ะ ค่ะ
พวกนี้ใช่ไหมครับอ๋อ
อ่า
อันนี้อันนี้ก็เริ่มมีฟังก์ชันแล้วอืม
อันนี้จะเป็นดิน ค่ะเริ่มมีฟังก์ชัน แล้วอีกอย่างหนึ่ง เขาบอกว่า magnet ส่วนมากเนี่ยเขาก็เคยเห็นแต่อย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นเซรามิกอ่ะ
ครับ
มันตกแล้วก็แตก
อ๋ออันนี้ตกไม่แตกเหรอครับ
ตกไม่แตกเวลาหน่อย present กับลูกค้าเนี่ยพื้นมันเป็นพื้นปูนอย่างเงี้ยแต่ก็เล่นอย่างนี้เลยอ่ะแล้วเขาบอกว่าอะไรทำไมทำแบบนี้ล่ะ
อืม ฮะ <laughs> อ๋อ
แต่ก็บอกว่าตกไม่แตกค่ะ
ครับ
เขาก็ซื้ออ่ะ
อ
เอือ
มใช่ใช่เพราะว่าพวก magnet ที่ติดตามเวลาเราไปเที่ยวที่ไหนนะเขาก็จะทำเป็นเซรามิกแล้วพอเปิดตู้เย็นปุ๊บตกโป๊กพังเลยอืม
ใช่ใช่ เออ แตก ค่ะบอกว่ามันทำจากดินดินโดยตรงเลย
อ๋อดินโดยตรงเลยนะครับ อืมเห็นว่ามีเริ่มมีแบบจาก magnet ก็เป็นอะไรพวงกุญแจ
ก็เป็นค่ะ
ต้มหู
คือให้ใช้งานได้
ของประดับละ อ๋ออันนี้อันนี้เป็นอะไรนะครับ
อันนี้เป็น พวงกุญแจค่ะ
อ๋อนี่เป็นพวงกุญแจ
ค่ะเพราะตอนนี้คัพเค้กกำลังนิยม
อืม อ๋ออันนี้อันนี้ตลาดก็ยังเป็นญี่ปุ่น
ค่ะ ก็ยังเป็นเอ่อในโซนของฮ่องกง สิงคโปร์
ครับ
มาเล
อืม
ค่ะ
ส่วนมากเขาสั่งไปนี่คือเป็นชิ้นอย่างนี้เลยป่ะอ๋อแล้วติดแบรนด์เรา
เป็นชิ้นอย่างนั้นเลย ไม่ติดค่ะ
ไม่ติดแบรนด์เราอ๋อเราก็คือผลิต
ค่ะไม่ติดแบรนด์เรา ใช่แล้วเขาไปติดแบรนด์เขาเอง
เออผลิตให้เขาไป อ๋ออันนี้ก็เป็นพวงกุญแจเหมือนกันนะครับ
อย่างปลาทูเนี่ยค่ะ
ปลาทูครับปลาทูนั้นเป็น
เราเป็น
magnet
magnet
ครับ
เราก็จะมีขายที่เดียวที่ร้านเพื่อนที่อยู่อัมพวา
อ๋อคือเราทำส่งให้เพื่อน
ค่ะ ใช่
แต่ก็เลือกก็เป็นเจ้าเดียวเหมือนกัน
เป็นเจ้าเดียว
อ๋อคือเราก็ไม่ได้ทำวางไปทั่ว
คือเรา ไม่ไม่วางทั่วค่ะ เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเราเราอยากให้สินค้าเราเนี่ยมันเป็นเป็นอะไรที่เฉพาะตัวของเราอะค่ะ
อืม
โดยที่หน่อยไม่ได้หวังยอดเงิน
อืม ครับ
หน่อยหวังว่าเออแต่ละที่เนี่ยมีงานของเรา ก็ก็พอใจแล้วอะค่ะ
อ๋อ
อืมไม่ได้หวังตัวเลข
ครับไม่ได้หวังตัวเลขแต่ก็ตัวเลขก็พอสมควรอยู่ได้ <laughs> ผมมีคำนิดนึงที่อยากจะถามคุณหน่อยนะทั้งหมดนี่คือ
ก็พอได้อยู่ค่ะ
ผลงานทั้งหมดเนี่ยคือ พี่หน่อย ทำคนเดียวหรือเปล่า
มันจะมี
มีคนช่วยไหมฮะ
บางตัวที่เรา
บางตัว
เราให้คนช่วยด้วยบางตัวเราก็ทำของเรา อย่างอาหารไทยพวกนี้ค่ะถ้าสมมุติว่าเราก็จะมีกลุ่มอยู่ใน
อืม ครับ
โอท็อป เนี่ยเราจะมีเราจะตัดจัดกลุ่ม
ครับ
ห้าคน
ห้าคน
ห้าคนเราก็จะจะขอรายชื่อจาก ผู้ผลิต
ครับ
ซึ่งผลิตในราคาส่งเหมือนกัน
อ๋อ
มาอยู่ในทีมเรา
ครับ
อย่างเช่น
อ๋อคือร่วมร่วมร่วมกันร่วมมือกันเป็น
ใช่
partner กัน
เป็น partner กันมากกว่า
อ๋อในโอท็อปด้วยกันนี่เองอ๋อ
ใช่ไม่ไม่ได้โอท็อปคือคือ เราเราจะพอพอเรามีประสบการณ์เรียนรู้ว่า
ครับ ในวงธุรกิจในที่ทำด้วยกันอ๋อครับ
ใช่ ใช่ว่าใครใครเก่งไม้
ถนัดตัวไหนเออ
ใครเก่งอุปกรณ์
ครับพวก
จานชาม
จานชามหม้อครับ
ใครเก่งทำอาหารไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ
เอือ
มครับ อ๋อก็มา
ใครเก่งตัวไหนแล้วก็มาจอยกัน
มาจอยกันแต่เราก็อยู่ในในแบบที่เราออกแบบ
อืม ใช่
มันเป็นสินค้าของเรา
ใช่
อ๋อ ผมเชื่อเพราะว่าแต่ละชิ้นนี่โอ้โหอย่างทุเรียนนี่แบบ
อืม ค่ะอันนี้
หนามเยอะมากนี่มันต้องใช้เวลา
อันนี้
<laughs> วัน
ใช่วันหนึ่งได้ประมาณสามลูก
วันหนึ่งได้สามลูก
ค่ะสามลูก
ไม่ต้องทำอย่างอื่นเลยทำทุเรียน
ไม่ต้องทำอย่างอื่นเลยสามลูก
โอ้วันละสามลูก
ค่ะ